สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการทำงานรถตักจากค่าย CAT คันนี้เลยครับ คันนี้จะเป็นรุ่น เก้าสองแปด จี ครับ คันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่น สำหรับสเปคคันนี้นะครับ จะเทียบเท่ากับโคมัสุ ดับเบิลยู เอ สองเจ็ดศูนย์ รุ่น ห้า ครับ มาพร้อมกับห้องเก๋ง น้ำหนักรถอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตัน วางเครื่องยนต์ CAT หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด แรงม้า เดี๋ยวไปชมการทำงานกันเลยครับ คันนี้ CAT เก้าสองแปด จี นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาทดลองการทำงานนะครับ เราเปิดให้บริการทุกวัน บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หรือลูกค้าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ